สวัสดีครับ สวัสดีครับดีพี่ๆทุกท่านนะครับนะสมาชิกใหม่และสมาชิกเก่านะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปเช้านี้นะครับนะวันนี้ก็นะสายๆนี้ก็เป็น EP พิเศษนะครับ มาแบ่งปันพี่น้องนะครับ ก็ในราคาย่อมเยานะครับ วันนี้ก็มีทั้งคู่ละ300 คู่ 350 นะครับ และคู่ละ 400 นะครับ นี้มาแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเคยครับ ถ้าหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะบอกเลยว่า นะสวยกันเลยทีเดียวนะค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียวนะแล้วลองเลือกชมกันดูกันนะฮะพี่ๆนะครับนะวันนี้ก็มีมาหลายรายการนะครับสำหรับรุ่นหนุนดวงก็มีนะครับหลวงปู่จือนะครับ แล้วก็หลวงปู่บุญมานะครับนะโอ้โหหลากหลายรายการนะครับ ลองเลือกชอบถูกใจไหนก็นะสามารถปิดได้ที่ ID Line และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับนะฮะเดี๋ยวมารับชมรายการที่1เลยดีกว่าพี่นะฮะ นะครับก่อนจะไปรายการโหดนะครับ มาน้องขอมาเป็นรายการแรกก่อนครับ รายการแรกขอนำเสนอนะครับ องค์นี้นะครับจะเป็นองค์พิเศษหน่อยพี่ จะเป็นตอง7นะครับ ก็จะมาอัปเดตให้นะครับนี่ อันนี้จะไม่มีคู่นะพี่นะ เดี๋ยวเราชมรายการเด็ดๆกันก่อนนะครับ นี้จะไม่มีคู่นะพี่นะ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ เป็นรายการพิเศษนะครับ เป็นรายการพิเศษนะครับนี่นะ นี่ฮะตอง7นะฮะตอง7นี่ฮะรายการพิเศษนะครับนะลงยาไล่สีนะครับ มีฝังเพชรนะฮะฝังเพชรนี่ฮะ ฝังเพชรนพเก้านะฮะ9สีนะ9แบบนะครับนี่ฮะรายการพิเศษนะครับ องค์นี้นะครับนะขอที่300 บาทพี่นะครับ เป็นองค์พิเศษนะครับ เป็น rare เป็นรายการ rare item หน่อยนะครับนะหรือการหายากนะครับนะองค์นี้300 บาทนะครับนะนี่ฮะแล้วลองติดตามองค์สวยๆก่อนนะพี่นะเดี๋ยวให้จับคู่นะ ต่อมาครับ รายการต่อไปนะครับจะเป็นคู่ละ400 บาทนะครับ คู่ละ400 บาทนะครับ นี่ฮะเป็นนะพี่นะเอาที่องค์นะต่อไปคู่ละ400 บาทนะครับ คู่ละ400 บาทนี่ฮะผมตัดให้ชมนะ นี่ฮะคู่ละ400 บาทนะครับ องค์ละ250คู่ละ400 บาทนะครับ นี่ฮะองค์นี้เป็นเนื้อกระไหล่เงินนะครับเพราะรุ่นนี้สวยมากนะพี่ๆท่านใดที่รับไปแล้วนะพี่บอกพี่จะรู้เลยว่าเหรียญรุ่นนี้สวยมากนะสำหรับรุ่นหนุนดวงนะครับเหรียญค่อนข้างหนาใหญ่คมนะครับรายการนี้นะครับนะเลข code number หมายเลข38นะครับ38ลงยาไล่สีนะครับลงยาไล่สีครับนี่ สวยๆเลยพี่นี่ฮะ คมๆครับเป็นรุ่นแรกๆนะที่หลวงปู่ใส่แว่นเลยพี่นะเป็นรุ่นแรกๆเลยนะครับนะพิมพ์หลวงปู่ใส่แว่นนี่ฮะ รายการนี้250 บาทยกคู่400นะครับนี่มาให้2คู่วันนี้นะฮะใครจับคู่ไหนทันก็ลุยได้เลยนะครับนะ เนี่ย ต่อมาองค์ที่3ครับ นี่ฮะองค์ที่3รายการนี้เป็นเนื้อชุบเงินพี่นะลงยาน้ำเงินนะครับลงยาน้ำเงินนะฮะ สวยเหรียญสวยพี่รุ่นนี้เหรียญสวย นะครับวันนี้มีมาหลายรุ่นนะพี่นะรายการนี้เลข code number 50นะครับเลข code number 50นี่ฮะ โอ้โห นะครับเลข code number 50นะ นี่ฮะองค์ละ250 บาทจับคู่400นะครับนะสำหรับชุดนี้นะครับชุดนี้สวยเลยนะครับต่อมาครับองค์ที่4ครับ องค์ที่4นะครับนะเป็นเนื้อกระไหลทองหรือเนื้อชุบทองนี่เองนะฮะ นี่ฮะลงยาน้ำเงิน นี่ฮะลงยาจีวรพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข38นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข38นะครับคู่ละ400 บาทเท่านั้นนะฮะองค์ละ250ครับพี่ชาย นี่ฮะองค์ที่3นะครับเนี่ยตามวันนี้ขาดทุนแน่นอนนะครับถือว่าน้องแบ่งปันพี่น้องเบาๆแล้วนะฮะต่อมาท่านรายการนี้เป็น3กษัตริย์นี่ฮะ3กษัตริย์ก็มาแบ่งปันพี่น้องแค่250 บาทเองนะครับมาแบ่งปันพี่น้อง250 บาทเองครับเนี่ย ให้มันเข้าคู่เฉยพี่นี่ นะฮะเลขค้นเบอร์14ครับ250 บาทพี่นะครับองค์เดียวก็ได้จับคู่ก็400เองพี่นะครับนะเหรียญสวยๆเลย นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะชุดนี้ขออนุญาตจับคู่ได้เลยพี่นะ นี่ฮะ มี4องค์นะครับเนี่ยเอาไปครับนี่ฮะรายการที่5นะครับ ต่อมาครับขอนำเสนอเป็นรุ่นนี้ฮะ รายการที่6นะครับรายการที่6เป็นเอาเป็นชนะจนหลวงปู่บุญมาก่อนแล้วกันนะครับชนะจนหลวงปู่บุญมานะครับนะ6นะครับรายการที่6นะครับนี่ผมจัดมาให้คู่กันเลย นะครับนี่โอ้โห จัดมาให้คู่กันเลยครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับหน้ากากสองกษัตริย์นะครับนี่ หน้ากากสองกษัตริย์พี่เลขคนเบอร์47กับ54นี่ฮะ นี่ครับหน้ากากสองกษัตริย์นะฮะ ใครทันใครได้นะครับคู่นี้นะครับนะเป็นหน้ากากสองกษัตริย์นะครับผมขอแบ่งปันพี่น้องที่350 บาทนะครับ350 บาทนะครับนี่ฮะ นะครับใครปิดทันก็ปิดได้นะเป็นหลวงปู่บุญมากับหลวงปู่จือนะครับหลวงปู่บุญมากับหลวงปู่จือนะชุดนี้ผมจัดชุดไว้ให้เลยนะครับนะเป็นรายการที่6แล้วกัน นะครับเป็นรายการที่6นะเดี๋ยวผมจัดชุดไว้ให้นะ โอเครายการที่6นะครับรายการที่6จัดคู่มาให้ด้วยเลยนะครับนี่เอาไปพี่นะครับ350 บาทนะครับ2องค์เลยนะครับ ต่อมาฮะรายการถัดไปครับนะเป็นรายการที่7นะครับ นี่รายการเมื่อกี้ไม่ต้องแยกนะพี่นะรายการนี้จับคู่ไปเลย นะครับ จับคู่ให้เลย ต่อมาครับเป็นรายการที่7นะครับ รายการที่7นะครับ รายการที่7นะครับนะคู่องค์ละ200บาทนะครับองค์ละ200บาทนะครับ7 8 9 10 11 12นะครับ7 8 9 10 11 12นะครับนะคู่ละองค์ละ200บาทคู่300นะ เอาไว้ทันนะพี่นะคู่ละ300นะครับ นี่ฮะลุยเลยนะ เอาไปครับ นี่ฮะองค์ที่7นะครับ องค์ละ200บาทพี่นะฮะธนะจนหลวงปู่บุญมาพี่เลขโค้ดเบอร์15นะครับ สวยๆเลยนะครับรายการ7นะครับองค์ละ200บาทจับคู่นะครับ300บาทนะครับ ต่อมาองค์ที่8ครับ โอ้โหองค์ที่8ก็เด็ดเลยนะฮะองค์ที่8ก็เด็ดเลยครับ นี่ฮะ องค์ละ200บาทจับคู่300ให้ครับนี่มีหลงมาองค์หนึ่งฮะ นี่ฮะองค์ละ200บาทนะครับ เลขโค้ดเบอร์40นะครับเลขโค้ดเบอร์40ครับ นี่ฮะจับคู่300นะพี่นะองค์ที่8นะครับ ต่อมาองค์ที่9ครับ องค์ที่9ครับรายการนี้นะฮะเนื้อกระไหลทองเนื้อทองทิพย์พี่นะครับเลขโค้ดเบอร์76นะฮะ นะครับองค์ละ200บาทจับคู่ได้นะครับจับคู่ได้300นะครับ นี่ฮะองค์ที่8 9นะครับองค์ที่9นะครับ ต่อมาองค์ที่10ครับนะเป็นเนื้อทองทิพย์นะฮะ ลงยาแดงครับนะองค์ที่10นะครับเนื้อทองทิพย์ลงยาแดงนะครับ นี่ฮะ สวยๆพี่เนื้อทองทิพย์ลงยาแดงนะครับ นี่ฮะเลขคนเบอร์หมายเลข30นะ นี่ฮะ องค์ที่10นะครับองค์ละ200บาทจับคู่นะฮะ300เท่านั้นพี่นะครับ ต่อมาครับรายการที่11นะฮะ รายการที่11นะครับ นี่ฮะ รายการที่11นะครับรายการนี้นะฮะ แบ็คโรเดียมนะครับแบ็คโรเดียม ลายทองนะฮะลงยาแดงนะครับแบ็คโรเดียมลายทองลงยาแดงนะครับ นี่ เอาไปพี่นะครับ200บาทเหมือนกันนะพิเศษให้นะครับคู่300นะครับ นี่ฮะอันนี้เป็นลงยาฟ้านะครับลงยาฟ้ารายการที่12นะครับเป็นลายแบ็คโรเดียมเหมือนกันนะฮะ ลายทองเลขคนเบอร์34ครับนี่ลงยาฟ้าน่าไปคู่กันได้นะครับคู่กันสวยเลยพี่นะ รายการที่11กับ12เนี่ยคู่กันสวยเลย เนี่ย คู่300พี่โอ้โหหาที่ไหนไม่ได้แล้ว <laughs> นี่ครับพี่สวยๆเลยนะครับลองเลือกดูนะครับนี่ครับรายการที่11นี้12นะครับมาลองเลือกดูนะครับนะองค์ละ200 บาทพี่นะครับองค์เดียวก็ได้นะครับคู่300นะครับหวานๆกันเลยพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปนะครับเป็นรายการที่13รายการที่13นะครับขอนำเสนอเป็น ชนะโจรหลวงปู่จือนะครับ ชนะโจรหลวงปู่จือครับมาลุยกันต่อฮะ นี่ฮะองค์ละ200 บาทนะคู่300เหมือนเดิมนะฮะนี่ฮะรายการที่13นะครับนี่องค์นี้ที่13นะครับ ต่อมาองค์ที่14ครับพี่ชายองค์ที่14เป็นลมดำลงยาแดงนะครับเลขคนเบอร์71นี่ฮะ รายการที่นี่ฮะ รายการที่14นะครับเมื่อกี้13นะพี่นะนี่14นะฮะ14ต่อมาการที่15ครับ รายการที่15เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินนะครับลงยาแดงนะฮะองค์ละ200 บาทเหมือนเดิมพี่เลขคนเบอร์68นะครับจับคู่300นะครับ นะฮะจับคู่300นะครับพี่ชายนะครับ นี่ฮะรายการที่15นะครับ ต่อมารายการที่16ครับ รายการที่6ก็ท่วมหน่อยพี่นะใครปิดทันก็ท่วมหน่อยนะครับค่อนข้างเป็นรายการ นี่ฮะ3กษัตริย์นะครับเป็นรายการ2กษัตริย์นะครับหน้ากากนะครับเงินทองนะครับ พื้นหลังเป็นทองแดงลมดำนะครับเลขค้นเบอร์56นะครับ รายการที่15นะครับ15นี่ฮะสวยๆเลยพี่นะครับ 16 16พี่16นี่ฮะองค์ละ200 บาทพี่นะครับจับคู่300เองนะครับองค์ที่16นะครับ ต่อมาองค์ที่17ครับ องค์ที่17นะครับหลงอยู่องค์หนึ่งพี่นะฮะองค์ที่17เป็นรุ่นเจริญดีหลงอยู่องค์หนึ่งนะครับ นะฮะหลงอยู่องค์หนึ่ง เจริญดีนะครับนี่ องค์นี้ผมเปิดที่250ไม่มีคู่นะครับ250ไม่มีคู่พี่นะผมเปิดให้ นะครับองค์นี้นะ ฝั่งพลอยนพเก้าด้วยนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข นี่ฮะ28นะครับเลขโค้ดเบอร์มา28ต่อโค้ดศาลานะครับ นี่ฮะหลวงปู่จือเจริญดีครับฝั่งพลอยนพเก้านะโอเปิดนี้ขอเปิด250แค่ค่าพลอยก็เกินแล้วพี่นะครับ นี่ฮะแค่ค่าพลอยก็เกินแล้วพี่นะมาลุยกันได้นะมาลุยกันได้ครับพี่ นะครับ ขอ250 บาทพอพี่รายการนี้นะครับ นี่นะ รายการที่17นะครับนะ ต่อมารายการที่18นะครับ รายการที่18นะครับขอนำเสนอมาเป็นรุ่นรวยเหนือรวยนะครับรวยเหนือรวยนะครับเดี๋ยวลองเลือกชมดูนะครับเป็นงานแกะมือ คลาสสิกนะสูตรงานนูนต่ำนะครับเป็นงานแกะมือนะครับ มารายการที่18กันต่อครับรายการวันนี้นะครับนะชุดนี้จะเป็นคู่ละ350นะพี่นะรายการรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะแรงนะครับแล้วก็จะสร้างไม่เยอะมากนะครับนะราคาแรงอยู่นะครับก็พอแบ่งปันพี่น้องได้อยู่นะครับวันนี้มีมา3คู่นะครับ6รายการนะครับ นะฮะ6รายการนะครับคู่องค์ละ200นะครับองค์ละ220นะฮะคู่350นะได้ประมาณนี้เลยนะครับได้นิดหน่อยได้นิดหน่อยนะครับมาเดี๋ยวเรามาชมรายการที่18กันก่อนครับ นะฮะ รายการที่18นะครับนี่ฮะ เดี๋ยวผมนับไปหนึ่งนะจ่า18นี่ฮะ รายการนี้นะครับเป็นเนื้ออันบาก้านะครับนะปิดทองนี่ นะครับปิดทองที่จีวรนะครับเลข code number พี่หมายเลข75นะครับองค์ละ220บาทจับคู่350บาทเท่านั้นพี่นะครับ รายการนี้เป็นรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นหลักอยู่นะก็จะเป็นการแกะมือพุทธศิลป์นะรุ่นรวยเหนือรวยนะครับ ดีฮะรายการที่18นะครับ ต่อมาครับรายการที่19 องค์นี้ครับนะฮะรายการนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับหน้ากากทองแดง เลข code number หมายเลข17นะครับเลข code number หมายเลข17ครับนี่ฮะองค์ที่19นะครับนี่ฮะราคาเท่ากับองค์นะพี่นะคู่ละ350บาทนะครับรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้แพงเกินไปนะพี่นะรุ่นนี้นะครับนี่ มาเปิดแบ่งปันพี่น้องเลยนะครับไปดูราคาจองได้พี่เกินนี้แน่นอนนะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปครับรายการที่20นะครับ รายการที่20ครับนะเป็นองค์นี้ครับหน้ากากเงินด้วยนะครับหน้ากากชุ่มเงินนี่ฮะเลข code number 95นะฮะลงยาส้มลงยาเขียวโบเขียวเนี่ยนะครับเพราะรุ่นนี้ครับเป็นงานแกะมือเป็นงานเขาเรียกว่าไงแบบ ฝีมืองานฝีมือหน่อยพี่นะครับเป็นงานสมัยก่อนนะครับเหมือนพวกเหมือนพระอาจารย์อธิเรกอะไรเงี้ยพี่งานแกะมือนะฮะดุนต่ำนะครับนี่ครับพิมพ์นี้พระอาจารย์อธิเรกนะไปเป็นแสนเลยนะโอ้โหนะครับเนี่ย นี่หลวงปู่จือนะสวยๆพี่นะลองดูนะครับลองเลือกชมดูนะครับสวยๆเหมือนกันนะครับ นะฮะรายการที่20นะครับองค์นี้ ต่อมาครับรายการที่21นะครับรายการที่21นะครับนี่มาเป็นกระไหล่เงินฝังพลอยนี่ฮะนี่ด้านหลังนี่ตรง บริขารนี่นะครับชุบทองด้วยนะครับเลข code number 40นะครับเลข code number 40นะครับนี่ นะครับคู่ละ350บาทเท่านั้นพี่ในรายการ21นะครับ ต่อมาครับรายการ22นะครับรายการ22ครับนี่ ฮะ นี่ครับเป็นเนื้อทองแดงลงยาเขียวลงยาโบฟ้าด้านหลังติดจีวรหลวงปู่จือนะครับเลขโค้ดเบอร์74นี่ครับ นี่นะรายการ22นะครับต่อมาครับรายการ23ครับ รายการ23ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณเลขโค้ดเบอร์79หน้ากากเงินนะครับเลขโค้ดโบราณหน้ากากชุบเงินนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ สวยๆก็เลยครับ นะรายการที่23นะครับ มีมาแค่3คู่เท่านี้นะ6องค์เท่านั้นนะนี่ฮะรายการ23นะครับต่อมาเป็นเสนออีกรุ่นหนึ่งครับ ต่อมาเป็นรุ่นเจริญพรกลางหลังไก่ป้องอ้อยนะหลังไก่ขอบป้องอ้อยนะครับนะวันนี้ก็มีประมาณ3คู่เหมือนกันพี่3คู่เหมือนกันนะครับนะต่อมากันรายการที่24นะครับนะฮะรายการ24นะครับ นะรายการ24ครับ นี่ฮะรายการนี้เป็นหน้ากาก2กษัตริย์นะครับเงินทองนะครับนี่หน้ากากเนื้อไทเทเนียมเลขโค้ดเบอร์74นะครับรายการ24นะครับองค์ละ200บาทนะครับคู่ละ300พี่นะครับองค์ละ200บาทคู่ละ300พี่ นะครับ นะสวยๆทุกองค์พี่นะครับ องค์ละ200บาทคู่ละ300ครับต่อไปองค์25ครับ รายการ25เนื้อทองแดงครับเลขโค้ดเบอร์50นะครับน้ำหน้ากาก2กษัตริย์ลงยาธงชาตินะครับรายการที่25นะครับนี่ คู่ละ300บาทนะครับ ต่อมาฮะรายการ26ครับนะเป็นเนื้อทองแดงเนื้อแบล็กโรเดียมเลขโค้ดเบอร์85นะครับลงยาธงชาติคุยพื้นนะครับนี่ฮะ รายการ26นะครับ ต่อมารายการ27นะครับรายการ27เป็นเนื้อปากกาลงยาน้ำเงินเลขโค้ดเบอร์30ลงยาไก่ครับ นะฮะเลขโค้ดเบอร์30ลงยาไก่ครับ นี่ฮะสวยๆเลยพี่ นะครับ นี่นะ นี่ครับรายการ27นะครับ ต่อมาการ28ครับลงยาฟ้าหน้าหลังเลยเนื้อปากก้าเลขโค้ดเบอร์28นะครับเนี่ย สวยๆครับในรายการที่28นะครับ ต่อมาครับรายการ29นะครับรายการที่29เป็นเนื้ออัปปาก้าไม่ตัดปีกลงยาดำลงยาจีวรเลขโค้ดเบอร์16เฮ้ยเนื้อชุบเงินที่ก็ลายเงินแต่ก็ลายเงินนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะรายการ29นะครับนะคู่ละ300บาทนะครับยกนะยกองค์เดียวเดี่ยว200นะครับเดี่ยว200นะครับนะนี่ฮะ หวานๆกันเลยนะครับ นะวันนี้ก็ นะมีแบ่งปันพี่น้องนะครับทั้งหมดก็29รายการนะครับลองเลือกชมดูนะพี่นะ ชอบถูกใจองค์ไหนก็นะ อ่ะเดี๋ยวผมมีเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับเพิ่มเติมนิดหนึ่งอัปเดตให้นะครับ มีอาการที่ คู่ที่30แล้วกันนี่300นะฮะนี่คู่ที่30นะฮะ นะนี่ยกคู่เลยนะพี่ได้ไวนะคู่30คู่ที่30นะครับ นี่ฮะ300 บาทนะครับ ต่อมาคู่ที่31นะครับคู่ที่31ก็เป็นลายเสือกับ ชนวนหน้ากากชุบทองเต็มแผ่นนะครับนี่ เนี่ย เอ้ยเมื่อกี้คู่30นี่คู่31นี่ นะแคปรูปมาได้พี่นี่อ่ะคู่300นะครับหมดแล้วโอเคนะครับวันนี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้พี่ชายนะครับชอบใจกันไหนก็ทักมาได้นะครับที่ดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับ EP พิเศษนี้ขอบคุณพี่ๆจากใจอีกครั้งครับ